เก้าสิ่งที่ห้ามมีในห้องนอนเก้าสิ่งห้ามมีไม่ควรมีอยู่ในห้องนอนห้องนอนมีผลโดยตรงกับชีวิตเพราะห้องนอนสะท้อนถึงความสุขของชีวิตสุขภาพร่างกายหน้าที่การงานฐานะความเป็นอยู่และมีผลต่อความรักความสัมพันธ์ดังนั้นห่วงจุจยการจัดห้องนอนจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสิ่งของต่างๆในห้องนอนมีผลต่อหงจุย้ยความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองของชีวิตได้อีกด้วยเพราะห้องนอนเป็นห้องที่นอนหลับพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มพลังงานบวกที่ดีให้กับร่างกายแต่ถ้าหากจัดห้องนอนผิดหลักเวลานอนก็กักเก็บพลังงานไม่ดีดานลบเข้าสู่ร่างกาย และก,กบบังพลังงานบวกซึ่งน่าเสียดายมากฉะนั้นวันนี้เราจึงมีเคล็ดลับที่สำคัญมากๆมาบอกกันค่ะเก้าสิ่งไม่ควรมีในห้องนอนห้ามมีในห้องนอน 1. ห้ามมีของแตกไม่ควรมีในห้องนอนเพราะหมายถึงครอบครัวแตกร้าวคู่ครองแตกแยกโดยเฉะพาะห้ามกรอบรูปแตก กรอบรูปชำรุดถลอกเดี้ยวเอียงไม่ควรปล่อยไว้ต้องจัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยโดยเฉพาะกรอบรูปแก้วแตกกร้าวตองรีบทิ้ง 2. ห้ามของมีคมห้ามอาวุธต่างๆเช่นมีดดาบปืนเปรียบเสมือนยามศึกสงครามทำให้เกิดความหวาดกลัวหวาดระแวง ของแหลมคมอยู่ในห้องนอนไม่ดีโดยเฉพาะวางแขวนหันของมีคมมาทางเตียงนอนจะส่งผลทำให้เจ็บตัวยหรือถูกใส่ร้ายเปรียบเสมือนของมีคมทิ่มแทงยังไงยังงั้นเช่นโมบายห้อยระยะราวแขวนเสื้อของตกแต่งที่มีมุมแหลมคมเช่นเขาสัตว์รวมถึง เสาบานที่มีมุมวิธีแก้ควรใช้ตู้ชั้นวางของหรือผ้าปิดบังมุมเสาหรือออกแบบเสาให้โค้งมน 3. ดอกไม้แห้งหมายถึงขาดชีวิตชีวาในชีวิตตามหลักจิตวิทยาเมื่อเราเห็นความเหี่ยวเฉาจะดูดพลังชีวิตเหี่ยวเฉาตามนั้น จึงห้ามมีดอกไม้แห้งดอกไม้เขียวเฉาร่วงโรยในบ้านหรือในห้องนอนหากมีต้นไม้ในห้องนอนก็ควรเป็นต้นไม้ฟอกอากาศคายกา๊าซออกซิเจนออกมาตอนกลางคืนเวลานอนได้ก็จะดีมาก 4. ห้องนอนไม่ควรมีรูปอาปมงคล ภาพแสดงความโดดเดี่ยวหรือหดหูการแข่งขันการเอาชนะเพศสัมพันธ์หรือรูปกระโลกรูปภาพม้าเคลื่อนไหวไม่ควรมีในห้องนอนจะส่งผลโดยตรงกับพลังชีวิตแปรปรวนสุขภาพร่างกายอาจเกิดโรคเรื้อรังอาจส่งผลนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทเพราะห้องนอนที่ดีควรเป็นพลังงานหยิน หรือคือพลังงานสงบเย็นนั่นเองห้องนอนควรน,นิ่งห้องนอนไม่ควรเคลื่อนไหวเพื่อให้นอนหลับสนิทที่สุดห้องนอนไม่ควรมีรูปภาพรูปปัน้นเสือสิงโตหรือสัตว์ที่ดูน่ากลัวดุร้ายรู้สึกไม่ปลอดภัยซึ่งภาพเหล่านี้ควรไว้ใีสถานที่น่ากเกรงขามเพื่อเป็นการคมให้เกิดอำนาจ ผู้ทำงานกิจการธุรกิจที่เหมาะสมควรมีสัญลักษณ์ของสัตว์ดุร้ายเช่นบ้านนักการเมืองเจ้าของธุรกิจควรมีไว้ที่ห้องรับแขกแต่ห้องนอนไม่ควรมีรูปเสือสิงโตจระเข้ถือว่าเป็นสัตว์ดุร้ายและห้องนอนไม่ควรมี รูปถ่ายบรรทบุรุษรูปถ่ายที่ใส่ชุดดำหรือรูปภาพงานศพสีดำฉะนั้นห้องนอนควรหาภาพที่มีความสุขมีรอยยิ้มมีความสงบสบายใจก็จะช่วยเสริมดวงได้จากที่ห้องนอนนี่แหละช่วยเพิ่มพลังงานชีวิตส่งเสริมสุขภาพและหน้าที่การงานความสัมพันธ์ที่ดีงามในชีวิตได้ดีอีกด้วย 5. เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปรกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรทัศน์ตู้เย็นไมโครเวฟคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ามากเกินไปในห้องนอนทำให้เกิดพลังหยางหรือคือพลังความร้อนมากเกินไปอาจส่งผลปัญหาสุขภาพโรคเรื้อรังและส่งผลปัญหาทางการเงินอีกด้วยและไม่ควร ติดโคมไฟพัดลมหลอดไฟติดอยู่ตรงผนังเพดานกลางเตียงจะทำให้รู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทเกิดความกังวลเกิดปัญหาสุขภาพบริเวณอวัยวะที่อยู่ตรงกับโคมไฟพัดลมนั้นได้ ไม่ควรติดตั้งเครื่องแอร์ตรงบริเวณหัวนอนไม่ควรมีสิ่งของใดๆกดทับอยู่บนหัวเตียงและปลั๊กไฟชาร์จมือถือทีวีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หากวางอยู่ข้างหัวนอนจะส่งผลทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวนอีกด้วยวิธีแก้ไขควรจัดปลั๊กไฟให้ห่างออกไป3-5เมตรนั่นเอง ไม่ควรตั้งตู้ปลาบอา่อปลาอ่างบวัวอ่างน้ำพุไม่ควรมีอ,อยู่ในห้องนอนเพราะเนื่องจากพลังน้ำที่มีมากเกินไปจะส่งผลต่อความมั่นคงของชีวิตอีกทั้งน้ำเป็นความชื้นจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพปอดอักเสบตามมาได้และไม่ควรวางนาฬิกาลูกตุ้ง วัตถุที่มีความเคลื่อนไหวในห้องนอนเพราะเป็นพลังงานเคลื่อนไหวแต่ห้องนอนควรเงียบที่สุดไม่ควรมีเสียงห้องนอนควรปิดไฟปิดม่านต้องทึบที่สุด 7. ตู้หนังสือชั้นวางหนังสือชั้นที่เก็บหนังสือจะส่งผลกับปัญหาสุขภาพตามมาเพราะหนังสือมีใยฝุ่น ละอองเช้อโรคต่างๆสะสมมากมายแต่ห้องนอนควรสะอาดเป็นบรรยากาศที่โล<ร>่งโปร่งมองแล้วสบายตานอนหลับสนิทได้จริงๆ 8. ส,สีของเตียงสีของเตียงนอนควรเป็นสีเย็นตาในห้องนอนแต่ สีส้มสีแดงสีฉุดฉาดสีร้อนเกินไปเป็นพลังธาตุไฟไม่ควรอยู่ในห้องนอนต่างกับโรงแรมเป็นสีร้อนใช้นอนแค่ชั่วคราวแต่ห้องนอนที่บ้านของเรานอนเป็นประจำไม่ควรใช้สีร้อนแรงธาตุไฟและในห้องนอนยิ่งพระหรือพระพุทธรูปควรแยกห้องออกไป ให้เป็นสัสดส่วนหรือหาฉากมากั้นหิ้งพระก็ได้ 9. ทิศของหัวเตียงทิศของหัวนอนทิศของที่นอนที่ดีส่งผลกับชีวิตเป็นอย่างมากคือทิศหัวเตียงห้ามหันหัวเตียงนอนไปทางทิศตะวันตกเพราะเป็นทิศอัปมงคล โบราณท่านสอนไว้ว่านอนเอาหัวเตียงไปทางทิศต,ตะวันตกชีวิตจะไม่ดีมีปัญหาทำให้เจ็บป่วยอายุสัน้นโดยควรหันหัวนอนไปทางทิศเหนือโบราณท่านสอนไว้ว่าทิศเหนือเป็นทิศแห่งความเจริญก้าวหน้า ช่วยเพิ่มพลังชีวิตส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานช่วยส่งเสริมเรื่องอิทธิพลเป็นผู้นำเหนือคนอื่นหรือโดยควนหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออกโบราณท่านสอนไว้ว่าทิศตะวันออกเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นส่งผลงชีวิตเจริญรุ่งเรืองทิศนี้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่ ทำให้นอนหลับสบายพร้อมตื่นขึ้นรับเช้าวันใหม่ที่สว่างสดใสช่วยส่งเสริมชีวิตประสบความสำเร็จได้ดีอย่างไรก็ตามห้องนอนควรสะอาดตาไม่รกไม่มีขยะสกปรกไม่มีกลิ่นเหม็นอับผ้าปูที่นอนสะอาดไม่คันตัวเป็นห้องนอนที่ดี ช่วยส่งเสริมพลังกายพลังใจช่วยส่งเสริมชีวิตให้มีพลังที่ดีเพิ่มขึ้นได้ส่งเสริมทรัพย์แล้วดวงชะตาชีวิตจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเห็นผลทันตาส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอดไปค่ะ